อันนี้ก็คือน้องน้องคำผองครับ ปล่อยวัวมาอีกแล้วเนี่ยปล่อยวัว แม่พาวัวไปแล้วครับ แม่พาวัวฝนตกด้วย แม่น้องคำผองพาวัวไปนู่นครับ อืม เป็นบึงเราเคยถ่ายแล้วเมื่อก่อนเป็นน้ำเลย ตอนนี้แห้งเลยทีเนี้ยวัวไปกินนะตรงนั้นน่ะน้ำที่มีน้ำอยู่เห็นเหลืองๆอ่ะมันยังมีปลานะข้างใต้อ่ะปลาดุกมันชอบมุด
อ๋อ
ใช่จริงๆเรื่องจริง
มันไม่ตายหรอก
ไม่ตายหรอกนอกจากแห้งก๊อกเลยมันก็ตายสนิท
มันก็แห้งแล้วนะ
ยังมีน้ำอยู่ คำผองบอกก็เคยเดินลงไปจับ
อ๋อ
ก็มีอีก อันนี้มาครับที่บ้านน้องคำผอง
รอรับประทานเลยค่ะพี่หอม
อ่าครับ ขอขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะแม่ไม่มีอะไรถ่ายนิดเดียวลองดูน้องคำผองทำแต่ว่าจริงๆไม่เคยทำเลย
หนูทำกินแต่อันนี้ให้พี่ต้องทำให้แม่ทำไง
เอาจริงเหรอ อ๋อ
จะได้อร่อยอร่อยอย่างหนู
คุณไม่คุณแม่เขาทำอร่อยแล้วตายตัว คุณแม่เขามือ มือฉมัง
เสร็จแล้ว
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยทำให้ยุ่ง ใช่
ก็หนู
น้องน้องคำผองคือผู้ช่วยทำให้ยุ่ง อ่านี่มีผู้ช่วยตัวเล็กมาด้วย ยังไงคะคนสวย
ไม่กวนแล้วกินไม่ได้ ไอ้ป่าสายให้ก็เอามาร้านดาคือสีสโนว์
วันนี้มาที่บ้านน้อง
โอ้ยันปลาเหรอ
เข้ามาสิคะ มา
โอ้โอ้โหฉันต่อไปไม่เป็นหนังบ้านเนาะ
กลัว
ไม่ตักเพชร
ปลาเขาปรุงแล้วนะ มีปลายังไงกัน
ไม่ไม่เขาทำให้คนอื่นกินด้วย
ปลาเขาอู้ว่าปลาเขาเนาะ เอาหน่อยนะ
ทำให้คนอื่นกินด้วยดิเพราะว่า
คนคนงานเขาก็ไปเฮ็ดกินกัน
เพราะว่ามีคนอื่นด้วย
คนงานเขาเขากินแล้ว อ๋อ
อืม
คนงานเขากินไปแล้ว
อ๋อหมายถึงพี่ๆเขาไง
เอาปั่นมาใส่จริง จาน เอาใส่นี้เนาะ
มาใส่ด้วยมันติดตอนนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จานอะไร จานอะไรก็ได้น้องคำผอง กินได้ทั้งนั้นน่ะ น้อง บ้านน้องกินอะไรพี่จะกินงั้นน่ะ
ที่บ้านลบ
กินบนใบตองก็ได้นะ จริงเคยเคยไม่เคยเคยไปทาน
ใช่ชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เคยไปทานบนใบตองเนี่ยผมอ่ะเออเขาเรียกเป็นอาหารอาขาครับ เขาก็จะเสิร์ฟบนใบตองมีขนมข้าวเหนียวก็สวย
อ้าวแต่นี่เป็นไทยคืนไงพี่มันไม่ใช่อาขาซะหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เราก็ไปกินเปลี่ยนไปกัน ที่กันได้ไป
อย่ามองอย่างนั้นไง
มันมีน้ำปลาด้วยกัน
เดี๋ยวนะ
ไม่ครับ ติดใครเนี่ยคนเล็กที่ติดติดคุณแม่น้องคำผองหรือติดน้องคำผองกันเนี่ย อืม ไปแล้ววิ่งแจ้ไปเลย นี่ คุณแม่กำลังทอดมะเขือนะครับนิดหน่อยครับแม่ถ่ายนิดหน่อยเองครับ ตอนนี้กำลังทอดทอดมะเขือครับชุบไข่ โอ้น่ากินเลยครับอาหารที่คุณแม่ทำนี่อร่อยทุกอย่างครับคราวที่แล้วก็มากินก็อร่อยเหมือนเดิม อืม อันนี้
ห้องมาลา
อันนี้เป็นเต้าหู้นะครับอันนี้เป็น
เป็นลูกอะ
บุก
อันนี้เป็นสาหร่าย
อ๋อสลาย อันนู้นบุกอยู่นู่น อันนี้ยำทำยำ ครับที่ที่ที่บ้าน บ้านฟ้ากลางใช่ไหม
ใส่อ่ะ
โอเคบ้านฟ้ากลาง เลยบ้านน้องคำผองมานะครับ เนี่ยเออบ่อน้ำนี่แห้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ
ตอนนี้น้ำแห้งเนาะ
มันมีน้ำแห้งหมดเลย
อันนี้ก็เหรอ
อันนี้ อันมาดันเฮงแกมาดันลงอันสามเฮง
ที่สิบบาท
โอเคเอาสิบบาท
พริกก็ใส่อยู่กะ
เอาใส่อิน ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวคำผองบอกหายไปไหนก็หมดวะ
น้ำมันงา นี่ก็ถ่ายไปทางโน้นนี่เขาทำอยู่
อันนี้เป็นน้ำมัน
อืม
แม่เขายำอยู่นะแม่
นะ
เขายำอยู่อ่ะ ไอพี่เครื่องเครื่องเทศวัตถุดิบ
เครื่องอันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
มือโปรจริง
นะครับอันนี้ยำเขาเรียกยำอะไรฮะ
ๆยำมาละ
ยำมาล่า อันนี้คืออันนี้คือบุกเครื่องคือเครื่องปรุงก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เส้นแล้วก็มีสาหร่ายแล้วก็มีเต้าหู้ วันนี้จะเป็น เอ่อหมูหม่าล่า
อันนี้เป็นไส้กรอกสีแดงๆ กินนี่กันเนาะ ไม่เอานี่ก็แหละ
วันเกิน
หวานสองห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท สองห้า
อืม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  โอเคเดี๋ยวก็รวมๆกันแล้วเดี๋ยวจ่ายทีเดียว มากินเล่นก่อน อ่าน้องหอมลองกินดิน้องหอม ลองทานดูครับ
มาล่าเชียงตุง
มาลาเชียงตุง
อันนี้มันตามมาคิงเต็มมีกะตามมาคิงหมดอะ
เป็นไง โอเคไหมอร่อยนะ น้องทำลองกินดิ น้องทำลองกิน โอเคป่ะ ผัดอะไร
เดี๋ยวนะ
ผัดอะไร เออใช่ใช่ ร้านนี้อร่อย
ไอ้เขาใส่อังทำอะไรแพง
ได้ได้เราลองทานดูลองทานดู
จิ้มได้ละ
อุ้ย โทษที
ตกใจ
ยังไม่ลงนะยังไม่ลง ยังไม่ลงโทษที
เออสาวน้อย สาวน้อย
เอางอปองสุวรรณ
หมดเยอะหมดเยอะ
คือเอามาไว้นั่นก่อนถ้าเอาอันปองงออันปองกับอันที่แก
อันเนี้ยค่ะ
งออันปองกับอันที่แก
เต้าหู้ หู้
เฮ้ย
ลองกินนะครับเต้าหู้
นี่มาเนี่ยมาที่ไหนเนาะ มาที่ไหนอูช่างเนี่ย ตีโบโลคนพังกำพังกำน่ะเออโบโลคนพังกำน่ะเออยังเล็กกันน่ะ เออ
เราไปกินไส้กรอกนี่นะอะไรอันน่ะ
เขาเพิ่งมาเปิดนะ
เอาน้ำพริกใส่หวานปันนี่
แล้ว พริกแดงทอดไหมครับ
หายพวกกูมือ
ขายเป็นไหมหรือว่าขายเป็นเลย
ไส้กรอกแล้วอันเก๋อ
คือปอกให้เสีย
เสียงเสียน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไส้กรอก
เห็นสี่อัน เอาสี่อันแล้ว
คนละอัน
เพิ่งมาเลยพี่
เพิ่งมาร้อนๆเลย
เพิ่งมาร้อนเลยจิ้มเหมือน
มาร้อนๆเลย
คนละอัน
จิ้มน้ำจิ้มอ๋อ
อืม อืมครับเอามาไส้กรอกตีกัน
ยังส่วนไปก่อน
แป้ง
รอน้ำจิ้มก่อน
หวาน
น้ำจิ้มอร่อยนะ
มันมีอ่ะ
เอา
จิ้มเลยจิ้มนะ
ไม่จิ้มเหรอครับ
อืมอันนั้นบวมคือแตกเลยอะ
เหรอ อันนี้อะไรฮะหมูยอเหรอฮะ
อันนี้ไข่
อ๋อไข่
อืมบวกแล้ว
แล้วก็ไอ้นั่นลูกชิ้นอะไรฮะ
ชิ้นไก่
เป็นชิ้นหมู
ไม่ใช่หมูอะ
มีมีเอ็นไหมฮะ
อันนี้เอ็นอ่ะ
เอาเอ็นไหมครับ เอาไหมพี่เอาไหมเอาชิ้นไหม แล้วปิ้ง พี่ดูไหนเอาลูกชิ้นด้วยไหมแล้วปิ้ง
ครับ
ปิ้งพร้อมไงเนี่ย
ไม่
หรือจะเอาเอ็นหรือเอาหมูอย่างเดียว
เอาเอ็นครับ
อันนี้มีแค่เอ็น
เออ
เขาขายอยู่นะเหมือนกันค่ะ มีกินกับเดี๋ยวค่ะ
จริงๆก็ต้องน่าจะคนละราคาดิ
นี่ไหมครับอ่ะ
ไม่ห้าบาท
อะไรจัด
ฮะ
อะไรจัด
ไม่รอจัด
ไม้ละห้าร้อย
ใช่ ก็สองไม้พันหนึ่งอันนั้น
อันนี้สี่ไม้พันหนึ่ง
ไอ้นั้นสี่อันพันหนึ่ง
อันนี้เป็นสลาย
อืม เป็นเบ้ เป็นเบ้ อะไรเป็นเบ้ โอ้คิดเนี่ยกินยิ่งใหญ่
ของคีบนะร่วงเลยอ่ะ
หอมดึงไอ้เส้นใสๆออกก่อนดิ อันนี้พันพันเนี่ย
อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะ
เออเป็นส้มตำ
แล้วมีเอาไส้กรอกไหม
เอาแทง ก่อน เลย เนี่ย
ของเต็มหมดเลย
พวกอาหารจะเป็น
ขายไปหมดเลยแต่บางทีที่ร้าน มานั่งกินหมดเลย
เอาไปทำย่างอีกเหรอ
ใส่ที่มาละ แต่
อืม ตัวตัวตัวเล็กยังขึ้นเลย
บัวน้องคำฟองมีเยอะนะ
อืม
มีเป็นสิบตัว
นี่นี่เหรอบ้าผมมากินอ่ะ
นี่ เอาไหม
อืม
แล้วอุ่นไหม
อร่อยอ่ะ
เนื้อ
อืม
เนื้อหมูอุ่นนิดนึงนะ
อืม มันกินแตงโม
อุ่นอิน
เนี่ยให้กินไอ้ไอ้แตงโมดิ อืมหวาน
ตอนนั้นเรามาไม่มีขายนะ แล้วนะ
ไม่มี
ที่เนี่ย
อืม น้องเพิ่งมาขายใช่ไหมฮะ แล้วร่มดีอ่ะตรงนี้ตั้งขายก็ดังดี ตอนนั้นมานี่ มีแต่บอร์ดนะ โอเคเดี๋ยวไปตัดต่อ
มันละนิดละหน่อยนะ
อืม ใช่
อันนี้เลยที่เมนูแรกที่ทำ
ใช่แล้ว
ตุลงคอมไหมอ่ะ ตุลงอ่ะ
มันต้องเป็นน้ำจิ้ม
เออตุลงไม่ให้ตอนไหน ตุลงไม่เฉินเจ็บ
ใช่ไหมพี่หวานมันขม
อร่อยไหมพี่หอม
ผมวางเลย
ก็อร่อย
อ่าพี่หอมแนะนำอาหารหน่อย อันแรกอะไร
ปลาปลา
ต้มยำปลาปลาปลาดุก ที่เราไปแหวกเมื่อกี้นี้
ได้แดกไม่ได้ ต้องมีคน
เราแหวกเราทำเองไม่ได้เลยต้องให้พี่เขา
บอกอ่ะ
ถ้าไม่ใช่พี่เขาเราก็ไม่ได้กินเป็นวันนี้เพราะน้องคำผองไม่ลง
เราก็ไม่ได้กิน
เพราะว่าไม่ไหว อันนี้ก็เป็นผักกูด
แล้วอันนี้ก็จะเป็น
ผักกูดผัดผักกูด
มะเขือทอด
อ่าผัดผักกูด
ผักกูดใส่เนี่ยผัก
อันนี้จะเป็นอา
มะเขือพว่ง
มะเขือทอดคุณแม่ทอด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกต้มยำคุณแม่ทำ
ปลา ปลาอบ
แล้วก็ปลาอบคุณแม่ทำปลาเผาคุณแม่ทำ
ปลาเผา
ส่วนน้องคำผองทำอะไร
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
ล้างผัก
นั่งรับประทาน
เนี่ย นั่งประทานชิว
นั่งรับประทาน โอ้สุดยอดเลยอ่ะหายาก
กำลังใจคุณแม่
คุณแม่ดีที่สุดในโลกคุณแม่น้องคำผองนี่
คนคนที่จับปลา
ถ้าถ้าไม่ได้พี่เขานะไม่มีโอกาสได้กินนะพี่คนนี้
ๆไม่หนูจับได้นะถ้าพี่เขาไม่จับ
คนนี้ครับ โอเค
ใครเป็น
แต่พี่เขากลับแล้วพี่พี่พี่ผู้ชายนั่นกลับจับ เขาลงไปช่วยจับให้ เราบอกว่าสามตัวก็น่าจะพอปรากฏก็บอกว่า
ครั้งแรกคือ
เอามาหกตัว
สามคน สามคนไม่ได้สักตัวเลย
ทีแรกช่วยกันใหญ่เลยทีแรกพี่จะไปเขี่ยกันใหญ่เลยสักพักหอมก็เดินไปไง เขี่ยเขี่ยในน้ำอุตส่าห์น้ำเขี่ยเขี่ยแล้วมันมาเฮ้ยแล้วมันอยู่ในน้ำอ่ะมองไม่เห็นไงว่ามันมามันมีแต่ช้อนทีไรก็เจอแต่ปลาตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเสร็จแล้วพอหลังเปลี่ยนใหม่ท่านพี่วันนี้มันเกิดไม่ต้องเดี๋ยวน้องหอมเขี่ยเองเขี่ยก็ไม่มาเหมือนกันคราวนี้ช่วยกันเขี่ยเลยไม่มา
อ๋อเจ๊
สุดท้ายพี่ก็มาจบข่าว จบข่าว นี่ครับมากินบ้านน้องคำผองครับบ้านอะไรนะ
กับฟ้าเอ้ย
บ้านบ้านกลางฟ้า
ฟ้าฟ้ากลาง
ฟ้ากลางอ๋อ โอเคสวยอย่างนี้นี่เอง ถึงว่ามีแต่คนหลงไหล ข้างใครเหลือเกิน อ่าต้องพูดก่อนนะ แต่ว่ามีคน
พี่ไม่ทานข้าวหรอคะ
อ่ามีคนจองแล้วนะครับ มีคนจองแล้วห้ามห้ามไปไหนกับใครครับ อ่าพอละกินอ๋อแปลว่าคุณย่ารักเอ่อลูกสะใภ้คนนี้ดีมากคือแม่น้องคำผองนะครับ ดีที่สุดในโลก พี่พี่สาวหัวเราะอย่างเลยแม่ แม่แม่ทำไมพี่สาวหัวเราะแบบนั้นหัวเราะแบบมีเลสไน
พี่มันติดปีอะไม่ได้
ไม่เป็นไรก็ตัดแค่นี้เอง ตัดครึ่งตัวเราไม่เคยรู้อ่ะนี่มาดูครึ่งตัว ครึ่งครึ่งแต่ครึ่งบน อืม ถามยากดี
ยาวให้อยู่ที่นี่ ยาวนะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นตรงนี้
เหมือนเหมือนกันเออเออก็ตั้งนานเหมือนกัน
มีตั้งมามันเปิ้มเนี่ยเนาะมัน
โอ้ยอ่ะ
อืม
เตรียมเป็นน้องกันเนี่ย
โอ้ยเบียเพราะว่ากังวานนี่เปิ้เปิ้นี่เราเคยร้องเคยร้องเนี่ย
ทีนี้
ตั้งหน้าคนเนาะ
เคยเคยมา
อืม
อันเขาพูดนั่น
แล้วแล้วคุณย่ารู้จักพวกเราไหม
นี่ทำเปิ้นี่ทำเปีย
น้องก็มี
ทำเปียมา
ถามดิว่าคุณย่ารู้จักพวกเราไหมเคยเจอพวกเรามาก่อนไหม
ต้องการว่าปุ่นมาเนี่ยต้องอ่ะ
มากำเลียวว่ะคือต้องอยู่ว่าไอ้ว่า
ต้องอยู่
ต้องเนาะมาเล็กกว่า
อ๋อเคยเจอแล้วจำได้อ้วนๆนี่จำได้ อืม
ทับพวกนี้เนาะ
มาสามครั้ง
สามครั้ง
มาสะโอ้ยเยี่ยมเลยใช่ใช่จริงๆสามครั้งนี่จริงเลยของแท้ เพราะว่าครั้งแรกมารอบหนึ่งแล้วครั้งที่สอง
ครั้งแรกคือมาแล้วก็ครั้งที่สอง
ไม่ให้เข้าบ้าน
อ่าตอนตอนไม่ใช่ไม่ให้เข้าบ้าน เราไม่ได้พาไป เราบอกเฉยว่าบ้านอยู่นี่
อ๋อ
แต่ก็มานะ มาเสร็จแล้วก็ขึ้นรถกลับไปเลย เสร็จแล้วก็ที่สองมาบ้านเลย
ทำอาหาร
ทำอาหาร แม่ทำนะ ไม่ใช่เราทำ อันนี้จำได้เลย เสร็จแล้วน้องเอ่อน้องคำผองบอก เอ้ยเขาทำเองปรากฏเปล่าแม่ทำรวมครั้งนี้ด้วยนะครับ พี พี เอฟ ซี ครั้งนี้ก็คุณแม่ทำนะครับ ไม่ใช่น้องคำผองทำ น้องคำผองทำอย่างเดียว ล้างผัก ล้างทุกอย่าง ล้างหมดไปหมด <laughs> อ๋อลืมอย่าง น้องคำผองเก็บปลาไว้ให้ด้วย <laughs> เก็บไว้ไว้พี่ก้องเป็นของขวัญวันเกิดครับ อ่าพี่ก้องกับพี่หอมมันจะต้องไป ไปตะกุยเองสุดท้าย แม่บอกว่าให้ใช่หาคนไปช่วยจับให้หน่อย จบข่าว ที่บ้านน้องคำผองเลี้ยงวัวด้วยนะครับ วัวหลายตัวนี้ตัวหลายตังค์นะ ถ้ามีคนซื้ออ่ะ ใช่ไหมแม่ ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวนั้นก็ห้าถือ ห้าพันหกพันนี่กันเนาะ
ห้าพันหกพันเหรอเอ้ยเถอะ
สำหรับทริปนี้น้องหอมก็จะจบที่นี่แล้วนะคะ อันนี้คืออิ่มมากเลยนะคะ กินเยอะมากเลยนะคะ น้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรบ้างนะคะ สำหรับทริปนี้น้องหอมก็จะจบที่นี่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ตอนนี้คืออิ่มสุดๆเลยนะคะ อิ่มมาก